แนนโนนะคะ วันนี้แนนโนจะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับตัวนี้ค่ะ ที่แนนโนใช้อยู่นะคะพี่ๆ นี่ค่ะคือ ถูกด้านนะ The Elf ค่ะเพื่อนๆ The Elf ตัวนี้นะคะ เป็นนาโนไวท์เพิ่มประสิทธิภาพบำรุงผิวเป็นหัวเชื้อโดสบำรุงผิวกายเข้มข้น ผิวกระจ่างใส ลาเลยนะคะ ตาตุ่มเข่าศอกดำด้านแนนโนบอกเลยว่าอันเนี้ยปังมากแนนโนอะค่ะ กลับมาจากกักตัวที่แนนโนเล่าให้พี่ๆฟังว่าแนนโนรู้สึกว่าผิวของแนนโนอะค่ะ มันเริ่มคล้ำเพราะว่าที่ ยู เอส เอ อะค่ะ มันดำแนนโนก็เลยลองตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเห็นเขาเขียนกันเยอะมากเลยนะคะว่ามันดีมากตัวนี้แบบเป็นตัวที่แบบขาวไวขาวแบบขาวปังไม่ไหวแล้วนะคะเพื่อนๆขาเมื่อกี้ก็ได้ลองใช้มาจริงๆได้ของมาเมื่อวัน วันกักตัว มิวกี้เข้าคืนวันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งอะค่ะมิวกี้ได้ตัวนี้มาใช้ดีมากค่ะขึ้นจริงอ่ะตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะบอกเลยว่าปังมากเพราะว่าเป็นหัวเชื้อโดสนะคะบอกเลยว่าพวกที่เข่าดำศอกดำต่างๆนานานะคะเพื่อนๆและที่สำคัญนะคะตัวเนี้ย เพื่อนๆสามารถเอาไปผสมกับอะไรก็ได้ซึ่งแนนโนอะค่ะผสมกับตัวนี้ค่ะ เป็นวิตซีของ วัน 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 Skin และแนนโนก็ทาไปที่ผิวนะคะเพื่อนๆดูนะคะว่าแนนโนจะทำอะไร กลิ่นนี้นะคะผู้ชายค่ะ ก็ต้องหลงรักค่ะเอ้ยใช้ดีมากเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวหลุด character แนนโนแป๊บหนึ่งอ่ะดูนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะที่เป็นสีแดงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าสาหร่ายสีแดงจ้ะสาหร่ายหิมะแดงบนเทือกเขาเอลนะจ๊ะเลยทำให้เซรั่มเนี้ยเป็นสีแดงนะคะสารสกัดหลักของเขาคือนาโนไวท์นี่นาโนไวท์นะคะนาโนไวท์นะคะเป็น whitening ขนาดเล็กที่ทำให้เข้าไปฟื้นฟูผิวของเรานะคะเพื่อนๆซ่อมแซมผิวนะคะ ได้อย่างล้ำลึกเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะสารสกัดอีกตัวหนึ่งคือ สาหร่ายสีน้ำตาลค่ะจะช่วยเก็บความชุ่มชื่นนะคะเพื่อนๆอ่ะปักหมุดให้แนนโนะหน่อยปักหมุดให้แนนโนะหน่อยนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะช่วยได้ดีมากนะคะช่วยลดรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะรอยแผลเป็นตามร่างกายของเรานะคะลดอาการตาตุ่มเข่าศอกที่ด้านดำแบบนี้นี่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 ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสนะคะแอดมินอย่าเพิ่งลงคลิปแนนโนจนกว่าแนนโนจะไลฟ์เสร็จนะคะ แอดมินห้ามนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆดูนะคะตัวนี้เซรั่มแบบดีมากๆเลยนะคะนี่ส่วนผสมของเขาเนี่ยที่เป็นสีแดงเพื่อนๆคือแบบปังมากแล้วหอมมากนะคะแนนโนขอเอาขาวางตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อที่จะทาครีมให้พี่ๆดูว่าแนนโนอะใช้แล้วมันดียังไงนะคะตัวนี้ใช้แล้วผิวชุ่มชื่นทันทีเลยค่ะ นี่นะคะพี่ๆคะหรือพี่ๆอยากจะผสมกับอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นหัวเชื้อนะคะ เป็นโดสที่เป็นหัวเชื้อผมแนนโนหลุดค่ะ ผมแนนโนหลุดนะคะ เพื่อนๆค่ะตัวนี้นะคะ เป็นโดสนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นหัวเชื้อโดสเนาะ ใช่ที่ทำให้บำรุงผิวกายนะคะ อย่างเข้มข้นและที่สำคัญคือตัวหอมมากนะคะ แล้วก็แนนโนอ่ะชอบมากเพราะว่าแนนโนอะค่ะ มีรอยแผลเป็นนะคะ เพราะว่าแนนโนโดนแมลงสัตว์กัดต่อยแล้วแนนโนก็จะเป็นอ่ะตัวนี้นะคะอ่ะให้ดูเนื้อนะคะ ที่เป็นสีแดงๆตรงนี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของสาหร่ายหิมะแดงนะคะ เพื่อนๆจากเทือกเขาเอลนะคะ เป็นตัวที่ทำให้เซรั่มเนี้ยมีสีแดง แล้วก็สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล ช่วยเก็บความชุ่มชื่นปังไม่ไหวนะคะ โปรดีมากค่ะ ฟังโปรไหมล่ะ จะเอาเอาเลยไหมล่ะ The Elf นะคะ The Elf นะคะ The Elf อะค่ะเพื่อนๆ